คลิปในวันนี้มาชวนกันเบียวกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Anime Vanguard ที่อยากจะให้เข้ามา ห้า unit ตัวไหนที่คุณอยากจะให้เป็น วันนี้เดี๋ยวไปดูกันครับ Robux ราคาถูก game pass แบบจัดเต็ม มีที่นี่ Fz Shop ทั้งการเติม Robux แบบกลุ่ม ในราคาถูก ระบบ gift game pass แบบครบครัน บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ เอ ซี Arise Crossover เอ วี Anime Vanguard บี เอฟ Blox Fruits ปลอดภัยไร้กังวล คิดถึงร้านบริการเติมเกม คิดถึงร้าน Fz Shop ครับ ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Anime Vanguard กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ จะมาชวนเพื่อนๆคุย ชวนเพื่อนๆเบียว แล้วก็ชวนเพื่อนๆจินตนาการกันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ผมขอเท้าความแบบคลิปล่าสุดที่ผ่านมาก่อนนะครับคือคลิปล่าสุดเนี่ยผมว่าผมถามทุกคนชัดเจนแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คลิปนี้นะครับมาชวนทุกคนคิดเห็นกันอีกทีหนึ่งคือคลิปที่แล้วเนี่ยผมหมายความว่าให้ทุกคนเดาว่าแนวทางของความคิดของ dev เนี่ยเขาจะเอาเรื่องอะไรมาใส่นะคิดว่า dev เนี่ยจะใส่เรื่องอะไรเข้ามา แต่หลาย ๆ คนเนี่ยเข้าใจว่าอยากจะให้เอาเข้ามา ผมเลยบอกว่าไม่ใช่นะเออหมายถึงว่าแบบว่าคลิปที่แล้วเนี่ยไม่ได้หมายความว่าอยากให้เอาเข้ามา แต่หมายถึงว่า dev เขาจะเอาอะไรเข้ามา แต่หลาย ๆ คนเนี่ยผมได้อ่านแล้ว ผมรู้สึกว่าหลาย ๆ คนมีแนวความคิดเห็นคืออยากจะให้การ์ตูนเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาเยอะแยะมากมายเลย เลยกลายมาเป็นคลิปนี้ครับ คลิปในวันนี้ก็คือผมจะให้ทุกคนเนี่ย list ห้ารายชื่อ ห้ารายชื่อที่ทุกคนอยากจะให้เข้ามาใน Anime Vanguard นะครับ เนื่องจากว่า Anime Vanguard เนี่ยมันมีการออกแบบ passive ที่อิงจาก Anime จริง พลังหรืออะไรต่างๆนะครับ เวลาต้องเล่นคู่กับตัวนู้นตัวนี้ หรือความสามารถมันจะต้องแบบ trigger มันออกมาก่อน หรือทำตามเงื่อนไขมันออกมาก่อน มันถึงจะเก่งขึ้น อย่างเช่นออร่าไอเซนไอเซนเมื่ออยู่ใกล้ใครแล้วจะทำ damage เพิ่มขึ้น หรือการเกิดใหม่ทุกครั้งของแลกนาอะไรประมาณนั้น แปลว่าคุณภาพของ unit ที่เข้ามาในเกมเนี่ย มันจะต้องสุดยอดอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ผมเลยจะมาแชร์ ห้า unit ของผมนะ กับเรื่องที่ไม่ซ้ำกัน ผมขอให้เพื่อนๆ list มาอย่างนี้นะ ห้า unit ที่ต้องการจาก ห้า อันดับแรก คือจาก ห้า แล้วก็ขึ้นไปอันดับ หนึ่ง ทุกคนอยากจะเห็นตัวอะไรมากที่สุดใน Anime Vanguard เอาแบบในใจเลยนะ แบบชื่นชอบอยู่แล้วด้วย แล้วก็อยากจะให้มันมาแล้วกลายมาเป็น unit ของเราอะเออ วันนี้ผมชวนมาคุยดีกว่า แล้วถ้าเราเล่น Anime Vanguard ไปเรื่อยๆอ่ะ มันมีสิทธิ์นะ วันหนึ่งในตัวละครที่เราอยากจะให้มันเข้ามา แล้วมันมีสิทธิ์เข้ามาใน patch patch นั้น ยกตัวอย่างเช่น อ่าสลามเข้ามาตัว list ตัวไหนคุณชอบ แต่บางคนก็อาจจะชอบตัวหลักอย่างริมูรุอยู่แล้ว หรือแบบว่าวันหนึ่งไคจูเข้ามา เฮ้ยไคจูเข้ามาอ่ะฮิบิโนะคาฟกาทุกคนอาจจะชอบ หรือจะมีแบบหัวหน้าหน่วย blah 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 ได้หมดเลยนะครับ วันนี้ผมจะ list ห้ารายชื่อของผมมาแล้วกันที่ผมคาดหวังว่าผมอยากจะเห็นมันใน Anime Vanguard แบบอย่างยิ่งเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ไปอันดับที่ ห้า ก่อนนะ ห้ามซ้ำกันนะ เรื่องห้ามซ้ำกันนะ เออ ไม่งั้นคือทุกคนแบบ ผมว่าทุกคนมันคงมี list เป็น สิบ เป็นร้อยแหละ แต่แบบผมอยากจะให้แบบคัดกรองมาจริงๆอะว่าตัวไหนเนี่ยมันคือแบบที่สุดที่อยากจะเห็นสักครั้งหนึ่งนะปัจจุบันที่มันยังไม่มีในเกม ตัวแรกนะครับ อันดับ ห้า เลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะไล่จาก ห้า ไป หนึ่ง นะ อันดับ ห้า นะครับลูฟี่จาก One Piece ครับ หรือว่าลูฟี่ในร่างเกียร์ ห้า นะครับผม อ่า อันนี้ตัวแรกของผมนะ คือต้องถามว่าทำไมมันถึงอยู่อันดับที่ ห้า แล้วผมเคยบอกทุกคนไปแล้วว่าส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้ชอบเกียร์ ห้า มากไปกว่าเกียร์ สี่ ก็คือ Bounce Man นั่นเอง แต่ผมอะคาดหวังมาหลายเกมและผมผมกลัวอย่างเดียวเลยคือเกียร์ สี่ อ่ะโมเดลอะไรอย่างเงี้ย cosmetic อ่ะมันจะออกมาไม่ดีก็คือ Bounce Man อ่ะ คือผมเห็นหลายเกมแล้ว แล้วผมคาดหวังอย่างเดียวเลยว่าถ้า Bounce Man มันเข้ามาเนี่ย ผมอยากได้ cosmetic ในการที่แบบผมจะได้ยืนท่าเดียวกับอ่าลูลูฟี่ Bounce Man แล้วก็โดดดึงดึงดึงแค่ท่านั้นอ่ะ แต่ว่ามันรู้สึกว่าใน Roblox เนี่ยผมแทบจะไม่เห็นคนทำสักเท่าไหร่เลย แล้วส่วนใหญ่มันจะไปอยู่ในตระกูลพีซซะหมด แล้วพอมันเห็นออกมาเห็นโมเดลออกมา ผมแบบเหนื่อยใจสุดๆเลย Bounce Man ที่สวยที่สุดตั้งแต่ที่ผมเคยเล่นมาในตระกูล ที ดี คือผมเคยเจอใน Anime Adventure และตอนนี้มันก็หายไปแล้วซะด้วยซ้ำน่าเสียดายมากๆนะครับ แต่เนื่องจากว่า Anime Vanguard เนี่ยเขาออกแบบ passive มาได้แบบสุดยอดในสายตาผมมากๆเลยเว้ย กลายเป็นว่าเกียร์ไฟว์เนี่ยมันเลยอยู่ในสายตาผมมากกว่า ผมรู้สึกว่ามันจะออกแบบมาได้ดีกว่า อย่างน้อยก็จะมี cosmetic ขี่เมฆก็นั่งขำ <laughs> ฮ่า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 อยู่ใน map อะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังดีอ่ะ เออ ผมเลยรู้สึกว่าขอเป็นเกียร์ไฟว์แล้วกันนะครับสำหรับอันดับที่ ห้า นะ อันดับที่ สี่ ครับ ตัวละครตัวต่อไปครับ อันดับที่ สี่ อันดับที่ สี่ เนี่ยขอยกให้เป็นเบนิมารุหัวหน้าหน่วยที่ เจ็ด จากไฟฟอร์สนั่นเอง คือเป็นตัวละครที่โคตรเท่เลยครับ จะสังเกตได้ว่าตัวละครที่ผมชอบเนี่ย มันจะมีความเป็นตัวเองสูงนะ คือจะเรียกได้ว่าเบียวก็ได้ แต่หมายถึงว่ามันจะมีความแบบนิสัยตัวเอง มีความคิดเป็นของตัวเอง และเชื่อยึดมั่นแบบนั้นนะครับ เบนิมารุเนี่ยมันจะไปทางแบบว่าฉันไม่เคารพใน อ่าเรื่องของศาสนาอะไรในเรื่องนะครับ หรือจะไม่คือเชื่อมั่นในตัวเองมาก แล้วตัวเองเนี่ยก็เก่งจริงๆ ซึ่งผมอ่ะชื่นชอบตัวละครอย่างนี้นะครับ คือผมจะชอบในทิศทางของการที่แบบอ่าถ้าแบบเออจนคนอื่นหมายถึงว่าเออคือแบบตัวละครมันไม่ค่อยมีความคิดเป็นของตัวเอง แล้วโดนคนอื่นไซโคด้วยความที่ว่าเก่งมากๆ แต่มีความคิดเป็นเด็กอะไรอย่างนั้นอ่ะผมก็จะชอบเหมือนกัน เพราะว่ามันเชื่อมั่นในตัวเองว่าฉันอ่ะเก่งแบบนู้นฉันอ่ะเก่งแบบนี้ แล้วมันมีความไร้เดียงสามากๆ แต่ของเบนิวารุเนี่ยจะต่างกันคือตรงที่ว่ามันเชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง เหมือนตอนฉากที่ผมจะพูดในในเรื่อง Fire Force ก็คือแบบจังหวะที่แบบให้ชาวบ้านตีกันเลย เพราะเชื่อมั่นในเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองมากๆว่าเออเนี่ยถ้าเป็นพื้นที่ที่เรา ครอบครองอยู่เนี่ยยังไงก็ไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าโอ้โหตัวมันเท่มากแล้วความสามารถอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบการต่อสู้ระยะประชิดนะครับการเข้าทำหรือการเคลื่อนที่อะไรเงี้ยมันเท่ไปหมดเลยสำหรับเบนิมารุจาก Fire Force นะครับผมก็อยากจะให้มันเนี่ยเข้ามาในเกม Anime Vanguards นะอย่างน้อยอยากได้เห็นอยากแบบอยากเห็นความสามารถ อยากจะเห็นอะไรหลายๆอย่างจากตัวละครในเกมเกมนี้นะครับโอเค อันนี้ก็จบไปแล้วครับ อันดับที่สี่ของผมนะ ก็คือพูดไปก็มีความสุขไป เพราะเรารู้สึกว่าเออเนี่ยมันคือตัวละครที่แบบผมชอบหลาย ๆ ตัวจริง ๆ จริง ๆ มันมีอีกเยอะแหละ แต่ว่าในห้า list เนี้ยมันต้องหยิบมาแบบอยากเห็นที่สุด แล้วก็รู้สึกว่าเราชื่นชอบมากที่สุดด้วยนะครับ ไปกันที่อันดับที่สามแล้วกันนะครับ อันดับที่สามเนี่ยต้องขอยกให้ แบบ จากมังฮวามาเป็นแอนิเมะแล้วกันนะ แต่ไม่ใช่ Solo Leveling การ์ตูนที่ผมชื่นชอบอีกเรื่องหนึ่งเลยครับ เรียกได้ว่ามันสเกลมันระเบิดระเบ้อไปแล้วนะปัจจุบันแต่ผมก็ยังคงชอบมัน คือชอบในลักษณะการออกแบบ character design ทั้งหมด จินโมริจาก God of High School ครับ อันนี้คือที่สุดเลยอะสำหรับมังฮวานะ คือผมอะเป็นคนที่ถ้าในศาสตร์ศิลปะการต่อสู้อะเกี่ยวกับเท้าหรืออะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นแบบว่า One Piece หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือ One Piece เนี่ยส่วนตัวผมจะชอบซันจิอยู่แล้วนะครับ พอผมมาเจอจินโมริใน God of High School เนี่ย ผมรู้สึกว่า เฮ้ย เทควันโดมันเหนือกว่าเทควันโดไปได้อีกเหรอ แล้วลักษณะการต่อยเตะอะไรของพระเอกอะจริง ๆ ผมไม่ได้ชอบร่างลิงนะ ร่างที่มันเขากลายเป็นเหมือนแบบอาอารมณ์แบบหงอคงไปแล้วอะ แต่ผมอะจะชอบร่างที่เขาแบบเป็นศิลปะต่อสู้ในในในช่วงแรก ๆ ที่รู้สึกว่ามันอยู่ในทัวร์นาเมนต์การต่อสู้อะไรเงี้ยแล้วตัวพระเอกอะมันอยู่ในสเกลพลังที่มันไม่ได้แบบพลังพระเจ้าอะไรขนาดนั้น แต่ลูกเตะมันอะมันจะทำให้เหมือนแบบว่านี่คือลวดลายของการเตะแบบมังกร หรือเท้าแบบมังกรสลาตันอะไรอย่างนั้นอะเออตอนแล้วผมดูอะผมรู้สึกว่า เชี่ยแม่งโคตรเท่เลยว่ะ แล้วตัวพระเอกอ่ะมันก็มีความไร้เดียงสา อย่างที่ผมบอกเลยผมจะชอบตัวละครที่มันมีแบบความไร้เดียงสาและเป็นตัวของตัวเองก็คืออยากจะสู้กับคนเก่งๆ ฉันไม่สนใจหรอกว่าฉันจะเป็นยังไงแต่ฉันอ่ะเก่งนะ แล้วฉันอ่ะรู้สึกว่าฉันอยากจะสู้อะไรประมาณนั้นอ่ะเออผมจะชอบตัวละครประมาณนั้น ซึ่งจินโมริมันก็อยู่ใน tier tier นี้นะครับ พอมันอยู่ใน tier tier นี้เนี่ยมันเลยทำให้ตัวละครตัวนี้ผมอยากจะเห็นในในการออกแบบของ Anime Vanguard ว่าเขาจะไล่สเกลพลังยังไง ไล่แบบท่าต่างๆออกมาเป็นยังไง และเล่นกับกิมมิคที่มันแบบแปลงร่างไปแปลงร่างมา คือผมกำลังคิดว่าถ้าเขาละเอียดจริงอ่ะ คือบางเรื่องอะมันมาถึงปุ๊บมันก็จะมาเกี่ยวกับเรื่องของการที่แบบไปร่างลิงเลยอะไรเงี้ยแล้วผมไม่ชอบ ผมรู้สึกว่าศิลปะของเลเทควันโดอ่ะเออเหมือนเลเทควันโดก็คือแบบเทควันโดย้อนกลับอะไรของมันอ่ะนั่นแหละมัน มันเท่มากสำหรับผม แล้วร่างลิงมันเป็นเหมือนร่างรองอะสำหรับผมอะทั้งที่มันเป็นร่าง full form ของเขาอะนะเออเหมือนตอนนั้นสเกลพลังมันมันมันล้นไปแล้วมันไม่ค่อยสนุกนะครับ ผมก็ชอบช่วงแรก ๆ มากกว่าที่เขาอยู่กับเพื่อนๆ แล้วก็ออกไปสู้กันในทัวร์นาเมนต์ก็ลุ้นให้จะให้ลุ้นแบบให้แพ้บ้างชนะบ้างอะไรประมาณนั้นนะครับ อันดับที่สามของผมก็อยากจะเห็นก็คือจินโมริเลย ขึ้นไปอันดับที่สองของผมแล้วนะครับ อันดับที่สองเนี่ย มันเคยเกิดขึ้นในโลกแอนิเมะมาก่อนแล้ว หมายถึงว่าแอนิเมะก็คือแอนิเมะ Tower Defense ของเรานั่นเองนะ ตัวละครนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วทำผมเนี่ยใจสั่นไปรอบหนึ่งแล้ว แต่น่าเสียดาย คือผมเลิกเล่นเกมเกมนั้นพอดี ไม่งั้นคือผมก็ถวายวิญญาณ เขาเรียกว่าถวายเหมือน Berserk เลยนะ แต่ไม่ใช่ Berserk นะไม่ใช่ Berserk แต่หมายถึงว่าถวายมัน Berserk คือถวายชีวิตเล่นให้มันเลย แต่น่าเสียดายคือผมเลิกแล้วผมก็รู้สึกว่าผมไม่สนุกกับเกมนั้นพอดี นั่นคือ Anime Adventure ครับ แต่ตัวละครอันดับที่สองเนี่ย คือตัวละครจากเรื่อง Record of Ragnarok นะครับ หรือว่าชากะสากยมุนี หรือว่าพี่บูด้าของเรานั่นเองนะ เปิดตัวออกมาได้ fierce สุดๆ มีความเป็นตัวของตัวเองเชื่อมั่นและแปรพักตร์ไปอยู่แบบฝั่งฝั่งฝ่ายมนุษย์ เออ ผมก็เลยรู้สึกว่า โอ้โห มันแบบมันออกแบบมาได้เท่มาก คือด้วยความที่ว่าเราเนี่ยอินเราแบบเกิดคนพุทธอยู่แล้วด้วย แล้วพอเห็นออกมาอย่างนั้นอะตอนมันเปิดตัวออกมา คือนึกว่าเขาจะเป็นคนแบบ badass นะ ไม่ใช่นะ เขาเป็นคนดีคนหนึ่งที่เชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองเชื่อ แล้วก็เหมือนแบบยึดมั่นในเส้นทางของตัวเองอะนะครับ แล้วก็ต่อสู้เพื่อมวลมนุษยชาติ ด้วยความที่ว่าฉันมีจิตใจที่จะแบบว่ารักในเพื่อนมนุษย์อะทั้งที่ตัวเองก็แบบเป็นเทพนะครับในการ์ตูนอะแล้วออกแบบมา character คืออมลูกอม แล้วก็เดินถือมาใส่เสื้อกล้ามกล้ามบึกบึกมาเลย แต่แบบ lean นะกล้ามบึกแบบ lean มาเลย แล้วพอต่อสู้ปุ๊บพอต่อสู้เนี่ยกลายเป็นว่าเหมือนเป็นพระเอกโชเนนเลยอะเออตอนฉากต่อสู้อะผมแบบโหตัวละครนี้แม่งออกแบบเท่มากแถมมีเขี้ยว ในตาเนี่ย เออ ในตามีพลังอีก ทรงผม เขาเรียกว่าอะไรอะทรงผมมัดขึ้นไปอะโอ้โหมันมันเท่ไปหมดเลยสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับย่ามเขาอะไรที่เอวเนี่ยออกมาออกแบบได้มาอย่างเท่เลยครับแล้วลักษณะการพูดแบบ ผมว่ามันแทบจะเป็นตัวละครหลักในแบบตัวละครหลักแบบพระเอกในอนิเมะเลยอะผมกลายเป็นกลายเป็นว่าผมเนี่ยอยากจะเห็นตัวละครตัวนี้ใน Anime Vanguards มากๆซึ่งผมเห็นไปแล้วใน Anime Adventure เว้ยแต่ว่ามันเสียดายที่ว่าผมไม่ได้เล่นเนี่ยมันเป็นตัวละครที่อย่างน้อยคือมันเหมือน fulfill ผมอะมันคืออันดับสองเลยนะที่ผมอยากจะเห็นใน Anime Tower Defense นะครับแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยผมเล่น Anime Vanguard เนี่ยผมก็อยากจะเห็นตัวละครตัวนี้โลดแล่นอยู่ใน Anime Vanguard นั่นเองครับ อันดับที่หนึ่งครับโอเคถึงอันดับที่หนึ่งของเราแล้วนะอันดับที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆ list ไว้ยังห้าตัวไปคิดมานะเออแล้วค่อยตอบคอมเมนต์มาข้างล่างผมจะไปนั่งอ่านเหมือนกันนะอันดับที่หนึ่งนะครับ มาจากเรื่องเกิดอีกทีก็เป็นสลามไปซะแล้วนั่นแหละครับ ตัวละครที่ผมอยากจะเห็นเนี่ยก็คือเวลโดราครับเห็นปะตัวละครที่ผมจะพูดมามันจะมี type เดียวกันหมดเลยก็คือแบบว่าไร้เดียงสายกเว้นอ่าเบนิมารุอ่ะผมรู้สึกว่าไอในใน type เนี่ยเขาจะฉีกไปนิดนึงเขาจะดูฉลาดอะไรนิดนึงแต่ว่ามันจะมีความแบบเถตรงเหมือนกันซื่อตรงเหมือนกันแล้วก็ยึดมั่นในอุดมการณ์ตัวเองผมมันจะชอบตัวละครอะไรอย่างนี้มากแล้วเวลโดล่าเนี่ยคือเขาอ่ะ ผมว่าถ้าเขาแบบโตเป็นผู้ใหญ่กว่านี้ความคิดเขาอ่ะเขาก็จะเชื่อมั่นในอุดมการณ์ตัวเองเหมือนกันแต่ว่าพอดีว่าเขาไปเจอคนฉลาดอย่างริมุรุไงริมุรุก็เลยเอาพลังของเขามาเอามาดูแลเอามาอะไรเงี้ยมันก็แบบว่าผมก็รู้สึกว่าโอเคนะโอเคเลยกับ character design ที่ออกมาออกแบบมาแบบเนี้ยนะครับแล้วก็ตัวละครอ่ะมันมันมันว้าวมากๆตอนที่เขาออกแบบมาไม่ว่าจะเป็นแบบพวกหุ่นหน้าตาแล้วก็ รอยยิ้มหรืออะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยออกแบบมาได้เท่มากกับเวลโดล่าร่างคนแถมตัวเขาเนี่ยพอได้อ่านมังงะแล้วเขาก็มีความเบียวเหมือนเราเราเวลาเราอ่านการ์ตูนดูการ์ตูนอ่ะเออผมก็รู้สึกว่ามันมันอินดีแล้วตัวละครมันแบบ มัน in detail อ่ะมันชอบอ่ะไม่รู้ดิมันชอบไปหมดเลยสำหรับเวลโดล่านะครับผมก็เลยนี่เรียกได้ว่ามันน่าจะเป็น top one สำหรับผมเลยที่ผมอยากจะเห็นตัวละครนี้โลดแล่นไปใน Anime Tower Defense ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาเนี่ยแม่งแทบจะเกิดขึ้นไปหมดแล้วใน Anime Last Stand แต่ผมแม่งไม่ชอบเลยไม่ชอบสักอย่างเลยใน Anime Last Stand ที่ทำออกมากับตัวละครที่ผมชื่นชอบแบบนี้มันเลยกลายเป็นว่าผมเนี่ยจะมาคาดหวังตัวละครทั้งหมดทั้งมวลใน Anime Vanguard พร้อมๆกับทุกคนเนี่ยแหละครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับสำหรับคลิปในวันนี้เวลโดล่าที่ผมไม่ต้องพูดอะไรมากคือถ้าทุกคนดูก็จะรู้อยู่แล้วว่าความสามารถเขามันลึกล้ำอะไรมากแค่ไหน แล้วก็เท่มากแค่ไหนแล้วกิมมิคจังหวะที่ดูอนิเมะภาพจำของทุกคนอ่ะมันอยู่ตรงไหนผมว่าทุกคนน่าจะเข้าใจผมนะครับวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับการมานั่งชวนคุยนั่งเมาส์นั่งโม้จนกว่าเราจะได้เห็นอะไรพวกนี้วันนี้ก็ประมาณนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วใครชอบคลิปอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมมาแชร์ความชอบความสนุกในการดูอนิเมะด้วยกันกับผมนะครับวันนี้ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย